ตระกูลใหญ่นะพี่บัง มีกันเยอะนะพี่ทำอะไรพี่ไหวหรอ
เอ้ยใครทำอะไรน้องค่ะ
เจ็ตไหนเนี่ยเอ้า ใครครับเนี่ย
ใครอ่ะ เดี๋ยวหนูอย่าต่อยมั่ว บ๊อบบ๊อบหรอ หรือใครอ่ะ ใครอ่ะ
นี่ตีกันหรือว่าอะไรคะ
ตีเล่นครับหมอชุบเลยครับชุบเลย อันนี้ก็คนเป็นใครครับเนี่ย
ใครอ่ะ
2236ค่ะ
หน้าเหมือนบ๊อบจัง ทรงผมก็ทรงผมบ๊อบ
ขอบคุณค่ะ
ชัดแล้วล่ะหนูไอ้หนูท่อแหละบ๊อบแหละทรงน่าใช่ เดี๋ยวตายอีกเด้อ ฮัลโหลพูดหน่อยใครอ่ะ
ไม่พูดก็ไม่ต้องพูด ใส่หน้ากากดิ ใส่หน้ากากดิ แบบว่าใส่หน้ากากไง
กลัวตายอีก หนูไปปั๊มด้วยก่อนไปเดี๋ยวตาย ปั๊มด้วยก่อนเดี๋ยวตาย มียาปะเลขอะไร หนูเลขอะไร
โชว์ก่อนเดี๋ยวแม่งแทงกูไอ้เหี้ย
มีแบบ
ชัดแล้วล่ะ <laughs> ถูกตัวซะด้วย
เอ็งจะเอาอะไร มาปะล่ะ
ถูกตัวซะด้วย
ใส่หมัดเปล่าปะล่ะมา ซ่ามากเหรอหมัดเปล่าไหม
<laughs> ถูกตัวซะด้วย
ถามแค่นี้หมัดเปล่าไหม รอแป๊บ เดี๋ยวมันเจอค่ะ ได้อยากเจอใช่ไหม
ที่รักอยู่ไหนคะข้อความอะไร
มาเดี๋ยว
พวกนี้ ไม่พวกนี้อาหรับพวกนี้อาหรับ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วเมื่อไหร่จะตื่นนะ
ตื่นยัง
ไอ้พวกนี้อาหรับที่แบบอยู่ในทรายอาศัยพวกแบบ
ดูมวยไหมดูมวยไหม
ทรายขี้อุดอันนี้ขี่รถขี้อุดครับเนี่ย
ทำไมอ่ะหาตะบองเพชรอยู่อ่ะหาตะบองเพชรไม่เจอ
ตะบองเพชร
ใช่
เขาบอกว่าเขาหาตะบองอยู่อ่ะมึงจัดตะบองให้เขาหน่อยดิ
ตามหา
ตะบองบวก5อะไรอย่างงี้วะ
เราดูมวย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 
ได้เลยครับได้เลยได้
ไปซัดข้างหลังข้างหลัง
อันนั้นพี่บ๊อบปะพี่บ๊อบปะน่ะ
บ๊อบไอ้บ๊อบมึงโดนสาวไอ้เหี้ยมึงเอาดีๆให้กูลงสนามปะเนี่ยเฮ้ยบ๊อบ
พี่บ๊อบไม่ไหวหรอกพี่ไม่ไหวหรอกพี่บ๊อบพี่พ่อเฮ้อพี่พ่อเฮ้อ
เฮ้ยเฮ้ยหลังอ่อนด้วยเหรอ
หนีหนี
ก็แตกก็แตก
แล้วคนเนี้ยก็คือขอมาเป็นชู้ชัวร์
เดี๋ยวผมเป็นพ่อใจเย็น
เขาเป็นพ่อว่ะไอ้บอยมึงมีสิทธิ์แล้วบอยบอยลุยบอย มึงมีสิทธิ์
หนูไม่ต้องกดเคสนะหนูไม่ต้องกดเคสนะ สรรหาจริง
พี่ว่าพี่ก็โหดร้ายเกินผมเพิ่งเคยเห็นพี่แบบโหดร้ายขนาดนี้เป็นตรงของชีวิตอะ
อะไรวะเนี่ย ไม่คือหนูปลอมตัวไม่เนียนเลยเหรอ
หนูอะไรไปเรียนแขนขวาหนูให้ดำปิดเลยนะหนู
ไม่เลยนี่มันใครอะ
เองจะรู้ไปทำไมวะ
เออเนี่ยนะ
ได้มีปัญหาอะไรอะ
เองจะรู้ไปทำไมวะก็คือใครอะ
ค่ะ
เองมีปัญหาอะไรอะเองลงมาต่อยข้าทำไมอะ
เองต่อยก่อน
ใครร้องใครต่อยก่อนข้าเตะรถ
ใครอะไร
อะไรข้าเตะรถก่อน เองอะมาลงมาต่อยข้าก่อน
จริงอยากโดนพวกข้าใช่ไหม
อะไรนะพูดช้าๆดิ
อยากโดนพวกข้าใช่ไหมมาจากอาหรับอิมิเรตนะเว้ย
อะไรอิเลต
อาหรับอิมิเรตไอ้ง่าง
โอ้เอาแท็ก
อิมิเรต
แท็กก็ไม่ล็อก
มันคืออะไรวะ
อาหรับ อาหรับอะอาหรับ หัวจะปวดว่ะ
อาหรับอิมิเรต เหรอ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ
ตามหาตะบองเพชรอะ
ตะบองอะไรคือตะบอง
ไปล็อกแท็กก่อน
มันมีแต่กระบองไม่ใช่เหรอ
ตะบองไอ้โง่
เออมันมีแต่กระบองไม่ใช่เหรอ
มีไม้ไหมไอ้หลัง
ไม้อะไรอ่ะ
ไอ้หลัง
ไม่มีนี่มีแต่เนี่ย ใช่ไหม
ไปหาตีดีกว่าวะไป
ตีไร ตีอะไรวะ พี่จะพาข้าไปตีอะไร พูดมา
ตีหน้าเองอะ ไอ้หลัง
อะไรคือไอ้หลัง
ก็เองไงใครไม่รู้อะเรียกไอ้หลังแล้วกันหัวทองอะ
ข้าย้อมผมไหมครับเด็กสกอยดู
จากข้าไง
อะไรเองคืออิซาเบลล่า
ข้าบูดาบีผิดคนแล้ว
ไม่เองคืออิซาเบลล่า
ไม่ข้าบูดาบีอิซาเบลไหนมั่ว เองมันไอ้หลังไหนเนี่ย
เองลองโชว์บัตรดิ
ไม่แล้วเองใครหลัง
ก็ข้าคือไอ้หลังไง
อะไรนะ
ข้าคือไอ้หลังไง
ข้าคือบูดาบี
เออ เองคืออิซาเบล
ไม่
เบลล่าเองคือเบลล่า
เองผิดคนแล้วเองต่อยผิดคนแล้ว
ถูกคนแล้วถูกคนแล้ว
ไม่เองจำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดอ่ะ
เวลามันถมแขนข้างซ้าย
อะไรถมแขนข้างซ้ายข้าไม่ได้จำที่รอยสักนะ
แขนมันดำข้างซ้ายเองจำได้ไงวะ
จำที่สีผิวกับการแต่งตัว
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เล่งจำได้ไงวะเองหลุดอ่ะเองหลุดอะไรอ่ะ
ไม่แค่บูดาบีอะ
เมื่อกี้เอง
อยู่อาหรับอะ
เมื่อกี้เองหลุดอะไร
ไม่ขำอะไรวะไอ้ขำอะไร
เองหลุดอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้อย่ามาล้อข้าไอ้หลัง
เมื่อกี้เองหลุดนะ
ไม่ได้เองใครเนี่ยแต่งตัวอะไรของเองวะเนี่ยถือไฟฉายเป็นยามาไปโบกรถไปนั่นน่ะ
ไม่เองหลุดอะไรเมื่อกี้นะเองเอาเองยอมรับก่อนดิ
ถ้าไม่ใช่อิซาเบลอะไรของเองก็ทำไมอะ
เออแล้วเมื่อกี้เองหลุดนะบอกว่าเองจำได้ไงวะเองพูดเองอ่ะ
ไม่ หัวจะปวดว่ะเอง ไม่แล้วเองเอาอะไรหลังจะเอาอะไร
โชว์บัตรเด็กเขาอยากดูบัตรประชาชนเองอ่ะ
เอาปล่อยยิงชูไปดิมาชนะเดี๋ยวโชว์มาส่งมา
โอเคโอเค
ถ้าแพ้เองโชว์บัตรเองนะไอ้หลัง
ได้ได้ได้
กดยังอ่ะ
กดแล้ว
อ่าเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ยเตอะได้หลัง
เหลี่ยมอะไรวะมีเหลี่ยม
อ่ะต่อต่อ กดยังอ่ะ
กดแล้ว
เอาอะไรวะ วิชนะ
ไอ้เหี้ย1,000กูไอ้สัส
ไหนแบบยังไงเหลี่ยม
แต่ข้าเหรอ
เอาก็เองแพ้นี่หลัง
พี่สาวมีข้าวไหมครับ
เองเห็นยัง
มานี่มาที่ผมนะเรียกอะไรมาที่ผม
เลข
เองเห็นยังเองเห็นยัง
2346
ชื่อเองเหรอ
ใช่
แมวยาวชี่อ่ะ
อ้าวเองขอดูบัตรไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณมากครับ
ขอดูบัตรประชาชนในหลัง
อ่างั้นเอาใหม่เองพูดไม่ครบอ่ะเองบอกขอดูบัตรเฉยๆงั้นเป่าใหม่
เอ้ย แม่ง กดไม่เป็นอ่ะกดมาดิ
ดูดิหนุ่มมาใส่จำนวนเงินเท่าไหร่อะบางนะ
นี่ดูเดือด
ใครนะปะ
ใส่จำนวนเงินได้ด้วยนะบางชุบอะ
อุ้ย
นะโชว์บัตรมาเองโชว์บัตรมา ข้าชนะละแล้วพูดข้าพูดชัดเลยนะ ข้าถ้าข้าตีเองตายข้าเอาของหมดตัวนะถ้าเองไม่ให้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวดูก่อน
ฮะ
มีเนื้อว่ะไม่ได้ว่ะ
เอองั้นเองโชว์บัตรมา ไม่โชว์ใช่ไหมข้าต่อยของหมดตัวเลยนะ ว่าเชียร์เลยเป็นโซนนะสัส ไอ้เหี้ยแทงไม่ เองกระจอกไปว่ะ อุ้ยเหี้ยโดนขี้พอดีสัส
นิ่มๆว่ะ
นิ่มๆว่ะโห ไอ้สัส นครบาลมันหยุด story อยู่ครับกับ JK อะไรอะกูเล่นแป๊บนึง นุ่มนิ่มว่ะ เฉียเอ้ย
นุ่มนิ่มว่ะ
<laughs> ฉันคือปั๊มยามาดี เฮ้ย ตายเลยวะเชี่ย
มาเดิมพันดีกว่าวะไอ้หลัง
อะไร
ไอ้หลังมาห้าวินมา
ถ้าวินอะไรเท่าไหร่
เออห้าวินแล้ว
เท่าไหร่
ค่อยคิดไม่แพ้ก็ ทำอะไรดีอะ
เอาอะไรอ่ะ เอาตังค์ดิ
เอาเท่าไหร่อะ
แป๊บนึงโทรสายเข้า ฮัลโหล
ครับพี่บ๊อบ
ว่าไง
ทำพี่บ๊อบ
ว่าไงว่าไง
พี่บ๊อบ
เออ
ได้ยินไหมพี่
ได้ยินว่าไง
อยู่พี่ทำอะไรอยู่
เล่นวอร์โซนอยู่ว่าไง
อ่ะผมไปเล่นด้วยได้ไหม
ทำไมอ่ะเล่นอะไรวะ
ไป Warzone ด้วยได้ไหมพี่ขอไปเล่นด้วย
ไม่กูเล่นกับสาวอยู่แป๊บนึงค่อยว่ากัน
อ่ะโอเค
แล้วตกลงพนันอะไรอ่ะ หืม พนันอะไร
เอ้ยจะเอาอะไรล่ะ
เอาอะไรอ่ะเองเป็นทาสข้าปะล่ะหนึ่งวัน
ถ้าใครชนะล่ะเคยคิดไหม
ไม่ถ้าเองชนะข้าก็เป็นทาสเองหนึ่งวันไง
สวยใช้ได้ก็ได้นะ
เออ
ใช้ไป อะไรวะเก็บขี้วัวอะไรก็ไปเก็บโอเคปะ
ได้ได้ได้
ไม่หนึ่งวันของเองนี่นานแค่ไหนวะ
ก็หนึ่งวันไงก็หนึ่งวันไง
ไม่เองคิดดีเราเล่นกับข้า
เออคิดดีแล้วทำไมอ่ะ
ไม่เองมีอาวุธอย่างอื่นปะล่ะ
ไม่มี ข้าต่อให้
อ่ะได้
เออเดี๋ยว วิไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งปาดไม่ได้สัตว์เอ้ย สัตว์เอาดิเอาหน่อยเอาหน่อยไอ้บ๊อบเอาหน่อยเอาหน่อย1-1แล้วไอ้บ๊อบเอาหน่อย ตึงๆเลยขอตึงๆเลย หนึ่ง ทำไมไม่ตามปะ เอาดิไอ้บ๊อบเอาหน่อย2-0ไอ้บ๊อบ2-1 2-1ไอ้บ๊อบเอาหน่อยบูทล้มอ่ะที่มึงเคยฝึกอ่ะฝึกจริงอ่ะฝึกจริงอ่ะเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย3-1 ไอ้บ๊อบเอาหน่อยไอ้บ๊อบ3-1เอาหน่อยไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบเอาหน่อย
วิ่งเท่าไหร่เลยวะ
บ๊อบเอาหน่อยไอ้บ๊อบเอาหน่อย
ไอ้ด่างเท่าไหร่แล้ววะ
3-1ไอ้ไม่ได้นับบอกว่า
ค่า ไม่นับค่าสามเหรอ
กู3ดิ แต่4-1 4-1 4-1 4-1เอาหน่อยเอาหน่อย กูบิดชัวร์ กู4-2อย่าเพิ่งติดเล่นไอ้บ๊อบอย่าเพิ่งติดเล่นเอาเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาละไอ้สัตว์3-4 3-4นะ แม่งเล่นยากว่ะ นี่กับ อีเหี้ยกับโดนขี้ไอ้สัตว์บูทไม่ติด โอ้โหเหี้ยกูว่าแล้วไม้เล่นเหนื่อยสัตว์ไม้เล่นเหนื่อยไอ้เหี้ย4-4อ้ายไอ้เหี้ย เฮ้ยเอ็งมีต่อให้ข้าปะวะข้าเล่นปากเอ็งเล่นไม้อะมันโกงไหม
อะไรนะ
มันโกงไปอะเอ็งเล่นไม้ข้าเล่นปากอะ
เอ็งก็เอาไม้ไปดิ
ข้าไม่มีไม้อะ
งั้น หมัดเปล่าวะล่ะรอบสุดท้าย
ได้ มันเปลี่ยนคนปะวะ มันเปลี่ยนคนเหรอ กระโดดอีกทีนึงเลย ยัง
อะไรอะ
มาดิ เริ่มนะ ไปเลยไป อ๋อ
พี่บ๊อบครับทำอะไรครับพี่
ต่อยเยอะต่อยเยอะ
โอเคโอเคโอเค
มา เรียบร้อยนะข้าชนะนะ5-4นะโอเคแล้วจบนะเอ็งเป็นทาสข้าละ
เอาพี่สัญญาทาสเหรอ
ใช่1 วัน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเกือบโดนเป็นทาสได้สัตว์เหี้ยแล้วเล่นกับไม้